ชัดเจนแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่สองไม่ได้ไปต่อแล้ว แต่คำถามที่ตามมาแล้วผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์ในการลงทะเบียนประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือไม่ตามที่มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดค่ะท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลนะคะออกมาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนว่าว่าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่สองนะคะไม่สามารถไปต่อได้ในรัฐบาลรักษาการแต่ถ้าหากกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาลอีกครั้งหนึ่งจะเดินหน้าไปต่ออย่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงกันก่อนเลยค่ะ
จากประวัติศาสตร์เขารายงานเรื่องคนละครึ่งมาว่าทำได้ไหม
ผมคิดว่า เราเล่นเราทำตามกติกาเนาะ การก็ถือว่า ตอนนี้เรายุบสภาไปแล้ว นะครับเราก็ ไม่สามารถที่จะนำ งบกลางไป มาใช้ได้แล้วก็ ต้องรอให้ ให้สภาพรัฐบาลกลับมาเป็น รัฐบาลปกติก่อน
ท่านค่ะมีการไปพูดกันทำนองว่าถ้าพรรคภูมิใจไทยได้ที่สองเนี่ยจะชิงจัดตั้งรัฐบาล
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดยาวยังไม่สมัครสสเลย
ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ไปต่อแล้วสำหรับการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่สองแต่ล่าสุดค่ะในส่วนของการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ยังคงซึ่งตอนนี้นะคะก็ไม่มีความคืบหน้าด้วยเช่นกันทำให้พี่น้องประชาชนค่ะที่รอคอยการลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ก็ต้องรอติดตามอีกครั้งหนึ่งส่วนการใช้สิทธิ์ผ่านผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดิมรายเก่าอยู่แล้วใช้จ่ายแบบไม่มีสะดุดนะคะและสามารถใช้สิทธิ์ผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสามร้อยบาทส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทนานสามเดือนค่าน้ำค่าไฟและก็ค่ารถโดยสารประจำทางเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมตามปกตินั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่นำมาฝากนะคะ
จากประวัติศาสตร์เขารายงานเรื่องคนละครึ่งมาว่าทำได้ไหม
ผมคิดว่า เราเล่นเราทำตามกติกาเนาะ การ ก็ถือว่า ตอนนี้เรายุบสภาไปแล้ว นะครับเราก็ ไม่สามารถที่จะนำ งบกลางไป มาใช้ได้แล้วก็ ต้องรอให้ ให้สภาพรัฐบาลกลับมาเป็น รัฐบาลปกติก่อน
ท่านค่ะมีการไปพูดกันทำนองว่าถ้าพรรคภูมิใจไทยได้ที่สองเนี่ยจะชิงจัดตั้งรัฐบาล
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดยาวยังไม่สมัครสสเลย
ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสองพับเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ได้ไปต่อล่าสุดกกตค่ะมีการประชุมหารือกับรัฐบาลรักษาการส่งสัญญาณไม่อนุมัติโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่สองและให้เหตุผลนะคะว่าชี้รัฐบาลรักษาการต้องยึดกรอบรัฐธรรมนูญตามมาตราหนึ่งหกเก้าหากเข้าข่ายสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้งขณะที่มาตรการในการช่วยเหลืออื่นๆที่จำเป็นยังคงต้องเดินหน้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทางบ้านนะครับท่านผู้ฟังทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้ ขอ แถลงนะครับผลการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งในการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสอง นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันอังคารที่สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งวันนี้มีสาระสำคัญดังนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องที่ท่านนายกนะครับได้กล่าวในที่ประชุมนะครับท่านนายกเนี่ยได้ มีการกล่าวถึงนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับได้มีการยื่น นะครับพระราช กฤษฎีกายุบสภานะครับทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรลงเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งการดำเนินการนี้นะครับก็ใช้อำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับตามที่ครม.ได้มอบหมายให้ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณา หลังจากมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาแล้วนะครับก็จะมีเรื่องที่จะต้องตามมาก็คือในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆของครม.เนี่ยนะครับก็จะต้องมีการพูดคุยกันว่าสิ่งใดทำได้สิ่งใดทำไม่ได้ ท่านนายกก็ได้กำชับนะครับกับครม.ทุกท่าน ว่าในการดำเนินการต่างๆเนี่ยให้เป็นไปตามกติกา นะครับโดยที่ไม่ให้คณะรัฐมนตรีไปใช้อำนาจหน้าที่ใดๆในการเอื้อ ให้มีผลต่อการเลือกตั้งห้ามไม่ให้มีการใช้ทรัพยากรของรัฐ นะครับไปใช้ในการเอื้อประโยชน์ให้เกิดกับการเลือกตั้งหากท่านรัฐมนตรีท่านผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีความประสงค์นะครับจะไป จะไปหาเสียงจะไปลงพื้นที่เลือกตั้งก็ขอให้ดำเนินการไปนอกเวลาราชการ หรือมีการลาราชการให้ถูกต้อง นะครับห้ามไม่ให้ใช้ทรัพยากรใดๆของรัฐเลยนอกจากนั้นแล้วนะครับทางเลขาครม.ก็ยังมีมีการพูดถึงในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินนะครับที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังจะยังคงรักษาการอยู่นะครับแต่จะไม่ได้ใช้คำนำหน้าว่ารักษาการนะครับก็จะยังคงปฏิบัติหน้าที่ไปจนกว่าจะมีครม.ชุดใหม่แต่การบริหารราชการแผ่นดินใดๆนั้นนะครับกระทำเท่าที่จำเป็น นะครับโดยที่ต้องไม่มีผลผูกพัน กับรัฐบาลหน้า นะครับอันนี้เป็นเป็นที่สำคัญนะครับและการที่จะขอใช้งบกลางต่างๆนะครับก็จะต้องมีการขอความเห็นจากทางกกต.ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเนื้อหาสาระที่ได้มีการดำเนินการพูดคุยกันนะครับนอกจากนั้นนะครับ ทางรัฐบาลนะครับจึงได้เห็นชอบนะครับในการ ยื่นนะครับ ยื่นคำถามประชามตินะครับ ต่อ ต่อแนวทางนะครับของ ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับเมื่อสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับเมื่อขออภัยครับเมื่อรัฐสภามีความเห็นถึงรัฐบาลนะครับในเรื่องการขอให้รัฐบาลเนี่ยตั้งคำถามประชามติ กับต่อประชาชน ว่ามีความต้องการให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ นะครับซึ่งรัฐบาลก็ได้พิจารณานะครับในในหลายแนวทางในเรื่องของ ข้อกฎหมายด้วยนะครับจึงรัฐบาลเนี่ยจึงมีจึงมีความเห็นนะครับออกมาเป็นเป็นสองแนวทางในการทำร่างประชามตินะครับคือรัฐบาลเนี่ยก็จะเสนอ ในการทำประชามตินะครับโดยก็จะถามว่าประชาชนเนี่ย มีความต้องการท่านท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่จะให้มีการจัดทำทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับซึ่งคำพูดนี้ก็จะเป็นไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยออกมานะครับเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับโดยที่รัฐบาลจะเสนอไปสองแนวทาง นะครับเสนอไปแนวทางที่หนึ่งก็คือเสนอโดยความเห็นของครม.นะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้มีการแถลงนโยบายเอาไว้ มีเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของทางสภาผู้แทนราษฎรนะครับทางรัฐสภานะครับและก็จะมีจะมีประเด็นที่จะเป็นข้อกฎหมายตามมาก็คือเรื่องของกำหนดระยะเวลา นะครับทางรัฐบาลเนี่ยจึงเห็นว่าช่องทางที่รัฐบาลเสนอนะครับจะเป็นหนึ่งช่องทางที่จะสามารถปลดล็อกในเรื่องระยะเวลาได้ อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือใช้ตามมาตรา มาตราเก้าวงเล็บสี่นะครับก็คือรัฐบาลเสนอโดยความเห็นชอบของรัฐสภานะครับที่จะนำเสนอต่อกกต.ซึ่งทั้งสองแนวทางนี้สุดท้ายแล้วนะครับกกต.ก็จะเป็นผู้ที่พิจารณานะครับโดยที่ ก็มีคอมเมนต์ไปนะครับมีความเห็นไปจากรัฐบาลว่าอยากจะให้การลงผลประชามติเนี่ย เป็นในวันเดียวกัน กับการเลือกตั้ง เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับทั้งนี้ก็ต้องรอความเห็นของทางกกต.อีกครั้งหนึ่งนะครับคาดว่าถ้ากกต.ไม่ขัดข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามเนี่ยนะครับก็น่าจะมีไทม์ไลน์ออกมาที่จะประกาศเป็นพระราช กฤษฎีกาลงลงในพระราชกิจจานุเบกษาได้เนี่ยภายในสิ้นปีนี้นะครับในเรื่องของการทำประชามตินะครับในขณะเดียวกันนะครับท่านอาจารย์ ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านบวรศักดิ์อุวรรณโณ ก็ได้นำเสนอแนวทางในการยกเลิกนะครับ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ในการทำประชามตินะครับซึ่งจากการการศึกษาของคณะทำงานและคณะกรรมาธิการเนี่ยเห็นว่า เอ็ม โอ ยู สี่สาม เนี่ยนะครับยังยังคงมีผลในการบังคับใช้อยู่ อาจจะใช้เป็นวิธีการปรับปรุงแต่ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ นะครับซึ่ง เป็นระยะเวลาการจากการประชุมครั้งที่หนึ่งมาครั้งที่สองเนี่ยเป็นระยะเวลาห่างกันประมาณยี่สิบปี นะครับในทางปฏิบัติเนี่ยเห็นว่ามันไม่มีผลบังคับใช้จึงจะขอทำประชามติยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แต่เนื่องจากกฤษฎีกามีความเห็นว่าจะมีผลผูกพันไปจนถึงรัฐบาลหน้านะครับแล้วก็ไม่ได้มีประเด็นที่ มีเจตจำนงหรือมีคำยืนยันจากรัฐสภานะครับในส่วนของการทำประชามติในการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ นี้จึงไม่สามารถดำเนินการได้นะครับซึ่งทางทางกฤษฎีกานะครับแล้วก็ทางท่านบวรศักดิ์อุวรรณโณก็จะมีการแถลงในประเด็นนี้ในภายหลัง นะครับนอกจากนั้นแล้วครับท่านนายกก็ยังได้มีการพูดคุยถึงกรณีที่รถขนน้ำมัน นะครับที่ตอนนี้ประชาชนกำลังมีความกังวล ว่าเห็นรถขนน้ำมันเนี่ยจำนวนมากไปจอดแล้วก็ติดนะครับติดการตรวจสอบอยู่ที่ทางช่องเม็ก โดยที่มีข้อสังเกตว่า รถขนน้ำมันเหล่านี้ จะส่งไปทางกัมพูชาผ่านทางประเทศลาวหรือไม่ ซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ประชุมกับสมช.นะครับแล้วก็ได้ขอข้อมูลข้อเท็จจริงจากกระทรวงพลังงานนะครับได้เรียน แจ้งมานะครับแจ้งมาจากกระทรวงพลังงานและขอเรียนให้ประชาชนทุกท่านได้ทราบว่า กระทรวงพลังงานได้ทำการตรวจสอบแล้ว ในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานี้นะครับจำนวนปริมาณที่ส่งไปประเทศลาวผ่านช่องทางไทยเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ นะครับซึ่งเดี๋ยวกระทรวงพลังงานเนี่ยเขาก็จะชี้แจงตัวเลข ที่เป็นทางการเนี่ยในบ่ายวันนี้นะครับอย่างไรก็ดีครับท่านนายกก็ยังได้ให้ข้อกังวลและก็ข้อสังเกตโดยผ่านกระทรวงการคลังโดยกรมสรรพสามิตกับกรมศุลกากรนะครับว่ารถทุกคัน รถขนน้ำมันทุกคันที่ผ่านออก จากด่านชายแดนไทยนะครับผ่านไปประเทศลาวเนี่ยต้องมีการตรวจสอบจุดหมายปลายทางทุกคัน และขอให้ตรวจสอบด้วยความรวดเร็วอย่าให้เป็นอุปสรรคกับประชาชนในส่วนอื่นๆด้วย และก็ขอยืนยันนะครับกระทรวงคมนาคมก็ยืนยันว่ารถขนน้ำมันทุกคันมี จี พี เอส สามารถตรวจสอบเส้นทางได้ นะครับและไม่ยินยอมให้รถขนส่งน้ำมันของไทยคันใดก็ตามที่เลี้ยวออกจากไทยแล้วเนี่ยนะครับไปออกไปถึงลาวแล้วเลี้ยวขวาไปกัมพูชาไม่ได้ นะครับซึ่งตอนนี้ท่านนายกก็ได้กำชับทางสมช.ก็ได้กำชับทุกหน่วยงานให้ติดตามเรื่องนี้อยู่จึงอยากจะขอให้ประชาชนทุกท่านเนี่ยสบายใจได้นะครับส่วน เรื่องสุดท้ายนะครับที่อยากจะนำเสนอก็คือวันนี้นะครับครม.นะครับได้เห็นชอบงบกลาง นะครับตามคำขอของกระทรวงกลาโหม นะครับเนื่องจากวันนี้ทางกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพิ่มเติมเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายรองรับสถานการณ์ชายแดนด้านตะวันออกนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นการขอมาจากกองทัพบกและกองทัพเรือ นะครับซึ่ง รัฐบาลยินดีให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ได้อนุมัติไปคราวนี้ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้าน หกหมื่น หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก บาท นะครับซึ่งครม.เห็นชอบส่วนรายละเอียดต้องขออนุญาตไม่เปิดเผยนะครับขออนุญาตไม่เปิดเผยในรายละเอียดว่างบส่วนนี้ไปไปใช้ในกิจกรรมใดบ้างนะครับแต่ งบเนี่ยในรายละเอียดส่วนมากก็ใช้ในการดูแลขวัญกำลังใจบำรุงกองทัพนะครับให้สามารถรองรับอริราชศัตรูในยามฉุกเฉินนี้ได้นะครับนี่ก็คือมติครม.ที่น่าสนใจและยังมีเรื่องที่น่าจะติดตาม
ผมคิดว่า เราเล่นเราทำตามกติกาเนาะ การ ก็ถือว่า ตอนนี้เรายุบสภาไปแล้ว นะครับเราก็ ไม่สามารถที่จะนำ งบกลางไป มาใช้ได้แล้วก็ ต้องรอให้ ให้สภาพรัฐบาลกลับมาเป็น รัฐบาลปกติก่อน
ท่านค่ะมีการไปพูดกันทำนองว่าถ้าพรรคภูมิใจไทยได้ที่สองเนี่ยจะชิงจัดตั้งรัฐบาล
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดยาวยังไม่สมัครสสเลย
ส่วนไทม์ไลน์ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศยุบสภาอย่างเป็นทางการ และวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานที่ผ่านมา กกต.มีการประกาศวันเลือกตั้งจำนวนสสแบบแบ่งเขต ที่แต่ละจังหวัดจะพึงมีแล้วก็จับหมายเลขผู้สมัครนั่นเองค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนอกเขตและก็นอกราชอาณาจักรค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับสมัครสสแบบแบ่งเขตในการเลือกตั้ง และ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งรายชื่อสสแบบบัญชีรายชื่อ และส่งรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคด้วยนะคะ และในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนอกเขตวันลงคะแนนณที่เลือกตั้งสำหรับคนพิการผู้ทุพพลภาพและก็ผู้สูงอายุค่ะส่วนวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันเลือกตั้งสสพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ ส่วนวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันสุดท้ายที่กกต.จะประกาศผลการเลือกตั้งสสทั่วประเทศค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ